ธรรมสวัสดีค่ะ คุณแม่เป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มอาสาสมัครฟื้นฟูประเทศไทยนะคะ ถ้าคุณสนใจที่จะมาเรียนรู้ในการเป็นจิตอาสาที่จะออกไปรับใช้สังคม อย่างคนที่รู้ว่าตัวตนเล็กงานจึงใหญ่ ในวันที่ 22 ซึ่งเป็นวันเสาร์ค่ะ ในเวลา 9 นาฬิกาเราจะพูดกันว่าไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ เรารู้ว่าเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีนะคะ การไม่มีอคติและเพ่งโทษจะกลับมาทำให้สังคมไทยน่าอยู่ ถ้าอวิชชาไม่มีทุกข์จะมีได้อย่างไร คุณแม่จะใช้ช่วงเวลาตอนเช้าพูดคุยกันในเรื่องนี้ค่ะ ส่วนในเวลา 13 นาฬิกาเราคงจะต้องพูดคุยกันและฝึกปฏิบัติเรื่องการฟังกันด้วยหัวใจ เปิดใจกว้างและวางอคติ เราจะเข้าไปเยียวยาบุคคลที่ต้องการที่จะมีใครสักคนหนึ่งที่เข้าใจในความทุกข์ ในฐานะของเพื่อนร่วมทุกข์เราอาจจะต้องมาฝึกปฏิบัติกันหน่อยนะคะ เราถึงจะเรียนรู้ว่าคนที่อยู่ข้างหน้าเราเป็นคนพิเศษสำหรับเรา ที่จะเปิดใจฟังหัวใจของเขาว่าเขากำลังทุกข์อะไร ขอบคุณงานที่ทำให้เราได้เห็นคุณค่าในตัวเรานะคะ ธรรมะสวัสดีค่ะ